ไปเทียบใคร ไม่ใส่อารมณ์ใคร เย็นกว่าเดิมสงบกว่าเดิม นั่นแหละความรักความเมตตาความสงสารมันเกิดขึ้น ในตัวเราแล้ว แล้วครอบครัวเราก็จะยอมรับ ว่าใจของเรานี้เป็นคนมีธรรม ที่กลั่นกรองไว้เหมือนกับน้ำเลย ทุกวันนี้คนไม่อยากกินน้ำประปา เพราะกลัวไม่สะอาด คนอยากกินน้ำโคโรวิท น้ำขวด สมัยปู่ย่าตายายยังไม่รู้จักเลยแค่น้ำประปาก็ไปขอซื้อกินกัน โอ้ยพิเศษตัวนี้นะกินนี้ก็น้ำบ่อน้ำซอย ไหนกินน้ำประปาน้ำเจริญแล้ว ทันสมัยแล้ว กินน้ำประปาอาบน้ำประปา เดี๋ยวนี้คนกินน้ำประปาแล้วคนก็ดูไม่มีทุนทรัพย์ เป็นคนไม่เจริญเป็นคน ไม่มี เกรดชีวิตยังอด ยังลำบากไม่ให้กินน้ำประปา ต้องกินน้ำโคโรวิทกินน้ำ ในขวด จึงจะเรียกว่ากินน้ำสะอาดกินน้ำดี ก็แสดงถึงใจคนเราเนี่ย ใจคนเราเนี่ยมันแสวงหา แต่สิ่งที่ดี สิ่งแสวงหาแต่สิ่งที่ดีใจคนโกรธใจคนหลงใจคนรังเกียจคนอื่น ใจที่ตำหนิ เบียดเบียน ใจที่บริสุทธิ์ ตัวเองครอบครัวไม่รังเกียจ ก็เหมือนน้ำที่ยังไม่สะอาดคนรังเกียจ กลัวเสียไม่กล้าอาบไม่กล้ากิน คนใจดีศีลธรรมคนใจบริสุทธิ์ก็เหมือนน้ำในขวดนั่นเอง ที่มีเกรดดีขายเชื่อได้ เป็นคนเราไม่มีคุณค่า น่าคบหา ไม่กล้า คนที่ทำดีก็เหมือนกัน กายวาจาใจเรียบร้อยตามศีลธรรม กลับไปบ้านก็กายวาจาใจเรียบร้อยเหมือนเดิมไม่เป็นคนเศร้าหมอง พูดดีเสมอต้นเสมอปลาย พูดตรงเสมอต้นเสมอปลาย ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็เหมือนน้ำที่อยู่ในขวดใครมันจะไม่รังเกียจ ถ้าปลาแดงก็ต้องซื้อ
ไม่เป็นไรครับ
คนที่ใจเช่นนี้ก็เหมือนน้ำประปา หลายท่าน
อืม
ก็ออกบางคืนก็ออกมาแดงบางคืนก็ออก ไม่สมบูรณ์ทุกคนรังเกียจน้ำประปา ทั้งที่น้ำประปาขวดมันเป็นยอดน้ำของคนที่เจริญ
ไม่เป็นไรครับ
แต่ด้วยความที่มันกลั่นกรองไม่สมบูรณ์คนก็เลยเปรียบเทียบลงไปต่ำ ดังนั้นคน เจริญจากวัตถุมงคลนะครับ
ทำไมไม่สบายแค่นี้